เอาพี่น้องเนาะ ผู้ ป๊าด ตุจานผู้ ไปหาหน่อไม้มาแกงทางนะ ไปเบิ่งตุจาน ตุจาน ป๊าดโต หว่านก็งัวกินเบิดเนาะตุจานเนาะ หว่านเจ้านี่เด้องัวกินเบิดเนาะ ป๊อ มีแต่หว่านอันนี้ หัวหว่าน
เฮ็ดหัวมานี่แล้วก็แล้วดอก
งัวเข้ามากิน
เข้ามายามันดับดอก
เนี่ยมันกระโปงขึ้นเนาะ ยังไก่ตายบ่น่ะ
ไม่ใช่
สร้างยังซะนะ
เออ ไก่เนี่ยมันตายแต่หึงแล้ว
เออ ออกบ่ได้ไปจักมันคา
น้ำวัดจะเอาหัวมัน
โถ สับหน่อไม้ อ๋อ โต แกงบาด
เดี๋ยวก็สิเอาสองยอดอันนี้แหละ อย่า
ทำกินนี่เนาะ
มื้อนั้นกินบ่เบิด
เออ
เดียวนะ สี่ยอดมื้อนั้น มื้อนี้สิเอาสอง
เอาหลายกินบ่เบิด
หลายอยู่เนาะ
หลายได้ก่อนนั้นได้หลายพุ่น ตัวนั้นก็หลาย เออ ตัว แล้วพุ่นตัวจานในหลายพุ่น ก่อนนั้น
ลางเทื่อมาแล้วก็ขึ้นมานอนแล้วก็ออกบ่ได้แล้วก็ตาย
ไก่นั่นได สร้างว่าเนาะ ออกจากน้ำบ่ได้
แต่ตัวเดียวนี่ได้หลายตัวแล้วได้มันตาย
เออ เป็นผุยกอหน่อไม้เลยบาดนี้
เออ เอาหัวมัน
ตัว หาหน่อไม้มานนะลีตุจาน บ่ยาก จับเสียมจับคู่มานี่มันได้โลด หาหมาน หาหมาน เดี๋ยวเลย งัวก็ฮ้องนะโม่ว่ะ หาหมานจริงๆ โทรหาผู้สาวก็มีแต่อันนั้นเนาะ เป็นไข้เป็นหนาว ว่าสิให้ผู้สาวมาแกงหน่อไม้ให้ก็ได้ แกงหน่อไม้สู่กิน
แกงกินเองนี่ล่ะ
แกงกินเองบาดนี้ สองยอดละพอเนาะตุจานเนาะ
โอ้ย
เออ โต ส่ำสิกินเพิ่นว่า
ถ้าบ่เห็นช่องโดด
อ้าว ไปไสบาดนี้
จังหวะ กับอันเหล็กกับตะปูน่ะก็บ่เห็น
ไปลืมอยู่ไสเลย
จักสิลืมบ่ จักว่าคนเอาบ่ หรือไงก็บ่ฮู้จังหวะ
เออ โต
มื้อนั้นล่ะไปเฮ็ดฮั้วอยู่หั่นล่ะมาแล้ว ถือมาข้างในล่ะผ้าน่ะก็ดีว่าถือมานี่ มาบ่เห็น
ช่างว่าแท้
เมื่อยหาแหละหาจักเท่าใดมื้อละหานี่
อย่าจะหลงลืมบ่อนไว้นะ
จังว่าคันว่าลืมบ่อนไว้ก็ควรเห็น
ยกมัน
หาแล้วไปเห็นดวงเฮียแต่ก่อนนั่นเห็น
เห็นบ่
เออ เห็นดวงเฮียแต่ก่อน
เห็นดวงเฮียแต่ก่อน
ของมัน ອັນນີ້ລະບໍ່ເຫັນດວງໃໝ່ ດວງອັນເຮຍໃໝ່
ໂຕ
ດວງເຮຍແຕ່ກ່ອນນະເຫັນນີ້ເດ້
ພຸ້ນ ອັນເຮັດແຕ່ກ່ອນເຫັນ
ຊ່ຳກັນນີ້ແຫຼະຜ້າ ບໍ່ແມ່ນ
ນີ້ ໝາກມ່ວງສຸກເພິ່ນກໍໄດ້ ໂຕ ມາປອກແກງບາດນີ້
ແລ້ວແກງ
ບໍ່ມີໃຜເຂົ້າມາ ຜູ້ສາວກໍໄດ້ຄາເນາະ ຕຸຈານເນາະ.
ໂອ້ຍ ເຂົາກໍຄອບເຂົາຄົວເຂົາ
ຊິໃຫ້ເຂົ້າມາຕະຫຼອດກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ ເຂົາກໍໄດ້.
ຄັນເມຍເຮົາບໍ່ ກໍໃຄລະບໍ່ ຜູ້ສາວ ກໍຄິດເບິ່ງວ່າຜູ້ສາວຄອບຄົວເຂົາ ເຂົາກໍເຂົາມານັ້ນ ກ່ອນເຂົາຊິມານະ ເຂົາກໍມີພາລະບໍ່ແມ່ນນ້ອຍປານໃດ. ຈຳວ່າຊິມາໃຫ້ເຮັດໃຫ້ເຈົ້າກິນ ກໍບໍ່ແມ່ນເຂົາຄົນອັນນັ້ນເນາະ ຄົນບໍ່ມີຄອບຄົວນະ ຈັກແລ້ວ ມາກິນນຳເຮົານັ້ນ ຢາກກິນຢາກໄປຫຼິ້ນນັ້ນ ໃຄລະບໍ່ ອັນນີ້ຄົນເຂົາມີຄອບຄົວແຫຼະ ເຂົາໄດ້ເຂົາຈັ່ງມາ ເວົ້າແນວບໍ່ເວົ້າ. ຄັນມາກໍດີ ຄືອັນຊາວຊັ້ນ ລາວກໍມີລູກມີເຕົ້າລາວຢູ່ ລາວກໍຊິແລ່ນມາເຮັດໃຫ້ເຮົານີ້ກິນ ມັນກໍບໍ່ວ່າແຫຼະເນາະ ກາຍແຕ່ລາວຢາກມາຫຼິ້ນເນາະ ອັນນັ້ນ ຈຳເປັນແຫຼະ ຄັນວ່າຊິມາເຮັດໃຫ້ເຮົາກິນນະ ມັນກໍບໍ່ມາແຫຼະເວົ້າ. ສາວນຸ ລາວກໍມີຄອບຄົວຢູ່ ກໍບໍ່ແມ່ນລາວຊິບໍ່ມີ ກໍບໍ່ວ່າ ຄືກັນ
ຕ່າງຄົນຕ່າງມີພາລະເນາະ.
ຄືກັນກັບລາວມາ ມານັ້ນກໍແຕ່ກ່ອນ ມື້ກ່ອນລາວກໍມາໃຊ້ຊີວິດນີ້ ສາວນຸກເດ້ ລາວຈັ່ງມາ ເຈົ້າຊັ້ນລາວກໍ ເຈົ້ານຸກເອົາມາ ລາວຈັ່ງມາ
ມາເປັນໝູ່ກັນເນາະ.
ມານຳກັນນັ້ນ ຄັນວ່າ ໂອ້ຍ ຊິມາດ້ວຍອັນຈິດໃຈອັນນັ້ນນະ ໂອ້ຍ ບໍ່ແລ້ວ ເຂົາກໍບໍ່ມາແລ້ວ ຢ່າແລ້ວ ເຮົາກໍເຮັດໄດ້ກິນ
ກິນເອງເນາະ
ເຮັດກິນເອງກໍໄດ້ຢູ່ ຄືມື້ນັ້ນກໍ ຂ້ອຍກໍແກງກິນເອງຂ້ອຍໄດ້ມື້ນັ້ນ ມື້ຊຸມສະໜຸກມານັ້ນໄດ້. ແກງເປັນຢູ່ດອກໜໍ່ໄມ້ນີ້. ຫາກມື້ນີ້ນະບໍ່ມີຍານາງ ບໍ່ມີກໍຢ່າມັນ ແກງໃສ່ ມີແຕ່ຜັກແຍງທີ່ນີ້ກໍກິນ ຢ່າມັນ.
ມີຢານາງຊ້ຳເນາະ.
ບໍ່ມີຍານາງມື້ນີ້ນະ.
ໂອ້ ໂຕ
ຂອງວ່າຢາກໃຫ້ອັນຊຸມສະໜຸກຊາວອັນ
ອັນຜູ້ນັ້ນກໍບໍ່ເຫັນມາມື້ນີ້ເນາະ.
ໃຜ?
ຜູ້ມາຂາຍເຄື່ອງໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ນະ.
ບໍ່ເຫັນໃດ.
ໂຕ
ແຕ່ເກົ່ານະມາ
ບັດມື້ຢາກຊື້ບັດບໍ່ມີເນາະ.
ບໍ່ມີ.
ມື້ຕ້ອງການ.
ມີຮອດໝາກບວບໝາກພີສັງໄດ້
ຄົບຊຸດແລ້ວນະ.
ມາ ຄົບຊຸດໄດ້ເຂົ້າມານະ. ນີ້ບໍ່ມີ ບໍ່ມານຳມື້ນີ້ນະ. ເມື່ອເຮົາຕ້ອງການເຂົາບໍ່ມາ ຢ່າມັນ.
มาลาดผ้านั่นผ้านั่น สองดวงพอได้ยังบ่เห็นนี่ผ้าช้ำกันนี่ได้
เออดวงนี่นะเฮียตะกี้น่ะ
ดวงนี้นะบ่เห็นแต่เหิง
มันแล้วบัดเห็นบัดนี้
บัดนี้นะชอกหาชุมนั่นน่ะเห็นหมอนี่
อ้าวแล้ว
<laughs>
ลืมนะจะไปแปลงหัวลืมอยู่แถวหัวพุ่นละ
หัวนี่ค่อยก็หาเบิดวางใดวางใดก็ดีหาเบิดคือบ่นี่แหละ
เออ
บ่เห็น ในหัวนี่ก็ดีเอาแล้ว
อืม
ไปอยู่ในไส มันเงิดอะไรหรอ
ช่างว่าแท้บัด อืม โตสร้างเป็นบาดนี้เนาะ ผู้เฒ่าเฮ็ดกินเอง
เอาอันนั้นแหละหมู่ละคนว่า
โตเดี๋ยวให้
เอาเฮ็ดหยังเมีย
เราอยู่ผู้เดียว
เอา
อยู่บ่เป็นแล้วแบบนี้
เว้าในบ่เอาเฮ็ดหยังเอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่กันกินนั่นแหละเนาะ
แม่น
เท่ากะอยู่นำกัน
อืม
อันนี้พัด เอาเฮ็ดหยัง พัดเฮาว่ามาอยู่นะแม่
มาอยู่นำกันฮักแพงกันเนาะ เปลี่ยนกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยกัน โอ้โต
ก็มาอยู่นำกันนั่นแหละมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันนั่นแหละเท่าก็ดี
อืม
เท่ากับ เฮ็ดกิน อันนั้นเนาะ
แม่น ติดต่อ คืออยากกินแกงหน่อไม้ตู้จานก็ได้ แกงกิน
มีอยู่ของกินไก่ก็บ่อึด หากมันบ่คิด
บ่คืออยากเนาะ
มันบ่คิดอยากแนวนั้นน่ะ
เออ
จำเจ้าสิกินอันช่องยอดนี่ก็ดี
บักหลายเนาะ
โอ้โกย
อืม แต่จะกินบ่เบิดอีกเจ้านะ
บ่เบิด
เนาะกินล่ำถ้วยนี่ก็โอ้ย
คือมื้อนั้นแหละค่อยกินนั่น สามเทื่อจนมื้อใหม่จังกันยังบ่ได้เบิดได้ทอกทิมหมด อันนี้ก็ยันทอกทิมอยู่นี่
อืม อืม
แข็งมันแข็ง
อืม
โทษใช้เบาน้อมนั่นบ่ได้ไปแล้วยะงัวพออันนั้น
อืม
งั
งัวหลายเนาะ
ว14 15ตัวบ่ได้มัน
คูณ เราบ่ โสดเนาะ
โชดหมดนั่นก็ดี
ผู้เดียว บ่ได้หาเมีย ให้คือตู้จานนี่เนาะ
มัน
พาไปหาเมียบ่
บ่ไปใดมันบ่เอาโดดหรือแนวใดจังว่าหมอนั่นน่ะ
เออเราบ่อยากได้เนาะ
คือที่บ่อยากได้หรือแนวใด
เอออยากอยู่ผู้เดียว
อยากอยู่ผู้เดียวบ่ได้จักว่า
เราสบายใจกว่าบ่จัก
จังว่า
เนาะ
เอารถอยู่ผู้เดียวมันละขับแคบแท้
ตู้จานไปอยู่ผู้เดียวบ่ได้
บ่ได้ได้เฮา เฮาชื่อนี่แหละ
เออโต
บ่แม่นว่านั่นดอกบ่แม่นว่า
หรือว่าเรายังหนุ่มยังน้อยบ่เราอยู่ผู้เดียวได้สบาย
ຈັກ
ຢາກກິນລະກິນ ຢາກນັ່ງລະນັ່ງ ຢາກນອນລະນອນບໍ່?
ກໍບໍ່ຈັກນຳໝູ່ ຈິດໃຈມັນບໍ່ຄືກັນ ເຮົາ ໂອ້ຍ ຢູ່ຜູ້ດຽວບໍ່ໄດ້ເດ້ ຄັບແຄບແທ້ຈິດໃຈນີ້.
ຢູ່ຜູ້ດຽວບໍ່ໄດ້ ຂອງດີ ກິນມັນຢາກອັນນັ້ນໄດ໋ເນາະ ມັນຢາກຕຶກຕັກໄດ໋.
ໂຢ ຢູ່ຜູ້ດຽວເຈົ້າ ມັນຄືກັນກັບເພິ່ນເວົ້າວ່າ ຢູ່ຜູ້ດຽວລະວັງແນວຄິດ ຢູ່ຮ່ວມມິດລະວັງວາຈາຫັ້ນແຫຼະ.
ໂຕ ຢູ່ຄົນດຽວ ຜູ້ໄຟເພິ່ນກໍໄຕ້ໄວ້ຕະຫຼອດເດ້.
ຜ້າອັນດວງໃຫຍ່ນີ້ນັ້ນຍັງເບິດ. ສອງດວງຍັງເບິດ.
ບໍ່ເຫັນແຕ່ດວງນ້ອຍ
ບໍ່ເຫັນຢູ່ນີ້ນະ.
ພຸ້ນ ບ່ອນເປັນຄົວເພິ່ນ. ຈະໄດ້ເລີຍບໍ່ ທັບຖ່ານໃສ່. ໂອ້ ເຮັດກິນເອງແບບນີ້ເລີຍເນາະ ຕູ້ຈານເນາະ. ຍາກ ແຕ່ລະມື້ ຖ້າບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ໄດ້ກິນຜູ້ດຽວ.
ບໍ່ແລ້ວ
ມັນຍາກເດ້.
ມັນກໍຍາກຫັ້ນແຫຼະ ຢູ່ຜູ້ດຽວ. ອັນນັ້ນແຫຼະ ຜູ້ລາງຄົນວ່າ ເອົາເຮັດຫຍັງເມຍ? ໂອ້ ກໍແມ່ນແລ້ວ ໝູ່ຜູ້ມີເມຍຢູ່ ເອົາເຮັດຫຍັງ? ເຮົາຜູ້ບໍ່ມີຢູ່ຜູ້ດຽວນີ້ແຫຼະນີ້ ເຂົ້າເຊົ້າບໍ່ທັນໄດ້ກິນ.
ອໍ ຊິທ່ຽງ
ບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າໃດ
ຊິທ່ຽງແລ້ວເນາະ.
ມັນຊິບ່າຍແລ້ວນີ້. ຕรงຫັ້ນແຫຼະ ກໍຍັງເວົ້າແບບວ່າ ຄັນມີລູກມີເຕົ້າເນາະ ມາຢູ່ນຳນັ້ນ ກໍບໍ່ວ່າດອກ ບໍ່ເຮັດກໍລູກເຮັດເດ້ ໃສ່ກໍພໍຢູ່ພໍອັນນັ້ນຢູ່ດອກ. ນີ້ເຈົ້າຢູ່ຜູ້ດຽວນັ້ນ ໂອ້
ໂທເອົາລູກເປັນຫຍັງ ຕູ້ຈານມາຢູ່ນຳ?
ຮະ?
ໂທເອົາລູກເອົາເຕົ້າມາຢູ່ນຳເປັນຫຍັງ?
ຈັ່ງວ່າເຂົາບັດຍັງບໍ່ແລ້ວອັນນັ້ນນະ ອີອັນນັ້ນ ໝາກທຸລຽນ ມັນຢູ່ສວນໝາກທຸລຽນ
ຍັງຫາເງິນຫາຄຳຢູ່ເນາະ.
ຍັງຫາເງິນຢູ່ ເຂົາຢູ່ໃນເຮືອນແນ່ນີ້. ໃຜກໍບໍ່ມີຜູ້ຢູ່ໃນເຮືອນນະ ລູກອັນນັ້ນນະ ລູກອັນເມຍເກົ່ານະບໍ່ມີນະ
ໄປໄທເບິດ
ໄປໄທເບິດ ໄປອັນຫາເງິນເບິດຢູ່ສວນໝາກທຸລຽນພຸ້ນ.
<coughs>
ບໍ່ນັ້ນເຂົາດອກ ຊິໄດ້ໃຫ້ເຂົາມາ ເຂົາ ຄັນມາກໍຊິມາຢູ່ດອກ ຫາກຟັງເບິ່ງ.
ໂຍ ຜູ້ເຖົ້າຢູ່ ພໍໄປແປະໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳກິນເອງນີ້ນະ. ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເອງ ມັນຍາກໄດ໋ ລຳບາກໄດ໋.
ຜູ້ວ່າວ່າເອົາເຮັດຫຍັງເມຍ ໂອ້ ແລ້ວກໍມີອັນຜູ້ເຮັດໃຫ້ກິນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາບັດບໍ່ມີຜູ້ເຮັດ
ມາເບິ່ງມາແຍງ ມາປາກມາເວົ້ານຳກັນຕອນເຖົ້າຕອນແກ່. ເປັນແນວນັ້ນໄດ໋
ນັ້ນດອກ
ເນາະ. ຢູ່ຜູ້ດຽວເຫງົາໆ ຈອດໆ ແຈດໆ ຢູ່ບັດ ໂອ້ ຄົນເຮົາມັນບໍ່ມີຄວາມສຸກເດ້
ໂຍ
ບັ້ນປາຍຊີວິດແຫຼະເນາະ.
ມາຢູ່ນຳກັນ ປາກເວົ້ານຳກັນລະໄຄແນ່ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ເຮັດແລງເຮັດງາຍນຳກັນ ສູ່ກັນກິນ. ມີຫຍັງລະປັນກັນສູ່ກັນກິນ.
ເອົາແລ້ວ
ແນວນັ້ນແຫຼະ ມາເອົາມາລູກເອົາເມຍມາເນາະ.
ໄກ່ໂຕໜຶ່ງ ສາມມື້ສີ່ມື້ກໍບໍ່ເບິດ. ກິນນະ ມັນຊິກິນຫຼາຍປານໃດເນາະ.
ເຖົ້າ ໂອ້ແຫຼະ ບັ້ນປາຍຊີວິດຢາກຫຍັງລະພາກັນຫາກິນຊື້ກິນ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາຊິນັ້ນ
ຢາກຊີ້ນກໍອອກຕະຫຼາດມາລາບເນາະ. ໂຕ
ແມ່ນວ່ານັ້ນດອຍ
ບໍ່ແມ່ນ
ມັນເຮັດຫຍັງກະ
ບໍ່ແມ່ນວ່າລາວອັນນັ້ນໄດ໋ນີ້ເນາະ. ລາວຢູ່ຜູ້ດຽວກໍມັນລຳບາກ ມັນຍາກ ເພາະຈຶ່ງຢາກໄດ້ເມຍ. ໂຕ ມາເບິ່ງມາແຍງ ມາຢູ່ມາເຊົານຳກັນ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ເຮັດຢູ່ຄົວກິນ.
ໃຜບໍ່ຖືກນະ ເພາະເວົ້າ ເຮົາບໍ່ຖືກແລ້ວນີ້ ໂອ້ຍ ເຊົາໆ
ບໍ່ໄດ້ຢາກຢູ່ຜູ້ດຽວເດ້ເນາະ ມັນເຫງົາເດ້ເນາະ ຕຸຈານເນາະ. ໂອ້
ເຮົາບໍ່ຊິຮ້າຍ ເຮົາບໍ່ຊິເວົ້າພີສັງ ເຮົາບໍ່ມີຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ເຮົາຍັງຊິໄປເວົ້າກັບເມຍ. ເຮົາຈັ່ງວ່າ ໂອ້ຍ ຊາໆ ຄັນຜູ້ອື່ນເຮົາຍັງເວົ້າຢູ່ດອກ ອັນມີຄອບມີຄົວ ມີບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາ ອັນເມຍຜູ້ເມືອເມື່ອກີ້ນີ້ ເອົາໂກຍ
ບໍ່ເຄີຍເວົ້າເລີຍ.
ບໍ່ ມາເວົ້າ ບໍ່ເວົ້າກັບຄວາມທຸກຂອງມັນນະນາ ໃນຄອບຄົວມັນນະ. ມັນບໍ່ຄວນເມືອໃດ. ມາຢູ່ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ມັນຍັງເມືອຢູ່ ມັນໃຫ້ມັນເມືອຊະເທົ່ານັ້ນແຫຼະ. ເຮົາກໍ
ໂອ້ ໃສ່ເກືອຫຼາຍແທ້ຕຸຈານ.
ໂອ້ຍ ເຮົາກໍບໍ່ແມ່ນເຮົາຊິແກງໂລດ ບັດເຮົາກໍເຢັນອອກ.
ໂອ້ ໃສ່ມັນນັ້ນບໍ່?
ເຂົາວ່າໃສ່ແປ້ງນົວນີ້ມັນ
ຈືດໄວ. ນີ້ ເກືອແປ້ງນົວໃສ່ມັນຈືດໄວ.
ຈືດໄວເຂົາວ່າ.
ອ້າວ ໃສ່ຖ່ານໃສ່ຫຍັງໄວ້ ຈັກໜ້ອຍກໍມັນ
ນີ້ແລ້ວ
ມັນຈືດຈັກໜ້ອຍກໍມາແກງເນາະ. ອໍ ຜູ້ໝາກມ່ວງລາວກໍໄດ້ ໝາກມ່ວງອັນນີ້ລາວຫັ້ນນະ ໝາກມ່ວງລາວຕົ້ມ.
ໝາກມ່ວງ ໝາກມ່ວງອັນນັ້ນກໍ ນີ້ໆ ເຫັນບໍ່ນີ້ ໝາກມ່ວງອັນ
ເຮັດໄວ້ແລ້ວເນາະ. ມ່ວງກວນບໍ່? ອໍ ຕິດໂຕ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ບໍ່ມີຍານາງນີ້ ຈັກເຂົາເອົາແກງ
ບໍ່ມີຍານາງກັບພະແກງກິນບາດນີ້ເນາະ. ບໍ່ເອົາຫຍັງໃສ່ສະບາດນີ້ ໃບໝາກບວບກໍບໍ່ມີ. ອໍ ໂຕ ພີ່ນ້ອງ ລ້ຽງຕໍ່ໄວ້ຕູ້ຈານ ຢ້ານແຕ່ມັນຕອດແລ້ວ ອັນນີ້ຕໍ່ໄມ້ກະໄມ້ ຊ່າງວ່າແທ້ເນາະຕູ້ຈານເນາະ. ລ້ຽງຕໍ່ໄມ້ກະໄມ້ໄວ້ເຈົ້ານະ ໂຫດພໍສົມຄວນເດ້ເຈົ້າ. ປາດຕິໂຕ ໂອ້ ຢູ່ຜູ້ດຽວຢູ່ບໍ່ເປັນ ແຕ່ນີ້ຍັງຫຼົງລືມໄດ້ໃດນີ້ ເອົາຜ້າໄປເຮັດຮົ້ວກັບວ່າຜ້າເຫ່ຍລືມບ່ອນໄວ້ໄດ້ເບິ່ງ.
ມາຫຼອດຜ້າ ໂອ້ຍ
ໂຕ
ອ້າວ ຫຍັງນີ້
ຫາຫຍັງເດ້ບາດນີ້ ພຸ້ນ ປັກສຽບ ປັກກະຖອດບໍ່ ປັກບໍ່ແໜ້ນ. ປັກທາງນີ້ແໜ້ນຢູ່ ໄຟມາຢູ່ ໄຟລັບນີ້ຊິບໍ່ມືດອືຄືແລ້ວບໍ່ຕຸຈານ? ມືດແລ້ວເນາະ ຢູ່ຜູ້ດຽວ. ພຸ້ນແມວກະ ແມວ ແມວຢູ່. ໄດ້ບໍ່ບາດນີ້?
ຢາກກິນເຂົ້າເດ້ແມວ.
ຕຸຈານ ຜູ້ໃດໂທມານີ້?
ໃສ?
ນີ້ ໂທລະສັບເຈົ້ານີ້ອືດໆຢູ່ນີ້.
ບໍ່
ແມ່ນແລ້ວນະ. ຜູ້ສາວບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ.
ໃຜຊະ?
ໂຫຼ ສະບາຍດີນະດາຍ. ໂທມານະດາຍຫວາ? ຮະ?
ໂທຫຼິ້ນນຳ.
ແນວໃດ?
ເປັນຈັ່ງໃດ ຢູ່ເຮືອນ ຢູ່ເຮືອນບໍ່?
ຮະ?
ຢູ່ເຮືອນບໍ່?
ຢູ່ເຮືອນ ຢູ່ເຮືອນ.
ຄືວ່າໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າຊິລົງໄປໃຕ້ໄປ.
ມັນບໍ່ໄດ້ໄປ ມັນບໍ່ຕົກລົງກັນກັບຜູ້ສາວແລ້ວບໍ່ໄດ້ໄປຊ້ຳ.
ໃຈເຢັນໆ ໃຈເຢັນໆ ເລືອກເອົາຄັກໆ ບັດນີ້ນະ.
ໂຢ ມັນກໍເຢັນຢູ່ນັ້ນແຫຼະ ມັນຍາມນາແຫຼະ ມັນເຢັນ ໃຫ້ມັນຮອດເຢັນຍາມໃດອີກ ຮອດເດືອນ 12 ມັນເຢັນຄັກເນາະ.
ເລືອກເອົາ ເລືອກເອົາຄັກໆ ແມ່ ເຈົ້າບໍ່ເລືອກເນາະ.
ຮະ?
ເຈົ້າບໍ່ເລືອກ ກໍເຈົ້ານຶກບໍ່ຄັກແລ້ວ ມັນເລືອກ ເລືອກແລ້ວ ເອົາເມຍກໍໄດ້.
ໂຢ ເລືອກກໍເລືອກບໍ່ໄດ້ແລ້ວເຮີ້ຍ. ຈັກເຮັດຈັ່ງໃດ.
ເອົາ ຄຸຍໂທລະສັບຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂທມາໃຫ້ກຳລັງໃຈລາວ ຜູ້ບາງຄົນກໍໄດ້ເນາະ. ໃຫ້ເລືອກເອົາວ່າ ເລື່ອງລູກເລື່ອງເມຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕິດຕໍ່ ເລືອກເອົາ ເລືອກເອົາ.
ຕ້ອງບໍ່ເປັນດອກເຮົານີ້ ຢ່າແຫຼະ ຢ່າ.
FC ຕິດຕາມຕຸຈານກ່ອນ.
ເຮັດຫຍັງຢູ່ໃນເຮືອນນີ້ແຫຼະ ແກງໜໍ່ໄມ້ຢູ່ນີ້ນະ ແກງໜໍ່ໄມ້ກິນ.
ຊິແກງໜໍ່ໄມ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າ.
ບໍ່ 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 ແກງເອງ ແກງຜູ້ດຽວ.
ໂຕ ໂທຫາຜູ້ສາວກໍບໍ່ມາມື້ນີ້.
ໂຊກດີ
ເປັນໄຂ້ເປັນໜາວວ່າ ຕ້ອງໃຫ້ມາແກງໃຫ້ກິນເນາະ ນ້ອງເອີຍ.